มีความสามารถของระบบของเขาเนี่ยดีกว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ของอเมริกาด้วยซ้ำมันจะมีตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับกระปิดกระปอยเกิดขึ้นอยู่ แล้วถ้าเกิดมีกระบวนการที่รัฐมีนโยบายที่ถูกต้องถูกทิศถูกทางนะครับ ดอกไม้เล็ก ๆ ที่กำลังจะบานก็จะบานสะพรั่งพร้อมกันขึ้นมาได้ ผมคิดว่าถ้าเรามองตัวอย่างกรณีอิสราเอลแบบนี้เนี่ยมันถอดบทเรียนมาเป็นประโยชน์กับประเทศไทยได้นะครับ
ครับขอบคุณมากครับดรครับเชิญเลยครับ
ครับผมอยากจะเนื่องจากท่านเอกอัครราชทูตอยู่ที่นี่แล้วผมอยากจะ His Excellency Ambassador Simon, this is the speech of the Benjamin Netanyahu, your Prime Minister, September 27, 2012 in New York. He said, "Ladies and gentlemen, 3,000 years ago, King David ruled the Jewish state from the eternal capital Jerusalem. I tell this all those who maintain that the Jewish state has no roots of our territory and it will soon disappear. Throughout history, the Jewish people defeated all tyrants that intended to kill us. Today, their ideologies lying on the rubbish heap of history. The people of Israel live on. In Hebrew, we say, Am Israel Chai. And the Jewish state will exist forever." That is a speech very high potential to shock all Arabian people. ความเป็นอิสราเอลก่อน เขาบอกว่าท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี เมื่อ 3,000 ปีที่แล้วกษัตริย์ดาวิดได้ปกครองเหนือรัฐยิวนครเยรูซาเล็มนิรันดร์กาลของพวกเรา ผมบอกสิ่งนี้ต่อใครก็ตามที่ยังคงถือว่ารัฐของยิวจะไม่มีรากฐานในดินแดนของพวกเรา แล้วมันจะสูญหายไปในอีกไม่ช้านั้น ว่าตลอดประวัติศาสตร์ชาวยิวได้มีชัยชนะ เหนือผู้นำเผด็จการทั้งปวงที่ตั้งใจจะเข่นฆ่าเรา ในวันนี้ลัทธิความเชื่อของเขาวางอยู่บนกองขยะของประวัติศาสตร์ ชนชาติอิสราเอลอาศัยอยู่บนภาษาฮีบรูเราพูดว่านี่คือ
นะครับขอกระชับนิดนะครับจุดนี้ผมว่าก็ขอรบกวนนิดหนึ่ง
ครับ แต่ผมมีคำถามครับ เพราะว่า อิสราเอลเขาไม่ได้ฉลาดเพราะว่าเขาฉลาด อิสราเอลฉลาดเพราะว่าเขามีพระเจ้า
ครับ
และนิดหน่อยครับไม่ใช่
ครับขออนุญาตครับขอเป็นคำถามนะครับ
ผมไม่ได้พูดเรื่องศาสนา I don't mention about Israel
นะครับขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือให้พี่ด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงรบกวนนะครับ
ผมไม่ได้พูดเรื่องศาสนาผมถามว่า
นะครับ
จะทำยังไงที่เราในฐานะที่เป็นนักธุรกิจ ผมเป็นนักธุรกิจคนหนึ่งผม apply มาที่นี่ผมมีสิทธิ์ที่จะถามใช่ไหมครับขอกรุณาครับ ในเมื่อผมยังมีเวลา ให้เกียรติครับ คือในขณะที่เรากำลังจะก้าวไปสู่ความมีธุรกิจและประสบความสำเร็จและเลียนแบบเขา
ครับ
สิ่งแรกที่อาจารย์บอกก็คือ อิสราเอลมีการเปิด innovation นะ
ครับ
ใหม่ๆอยู่เรื่อย แต่ประเทศไทยก็ใช้ innovation แบบ Facebook ในการที่ทำไมครับ เด็กๆไทย
อืม
เคยเป็นหญิงโสเภณีไหมครับ มาก่อนอาจจะไม่มีปัจจุบันนี้มี 400,000ที่ under 18 เดี๋ยวพูดนะครับ
ครับขอเข้าคำถามรบกวนนะครับ
นี่เป็นธุรกิจใหม่ที่ไทยเปิดอยู่ครับ
ครับ
ผ่าน Facebook ครับ คุณสามารถเก็บเอาได้ มากไปกว่านั้นนะครับ หญิงโสเภณีไทยก็มี 4 ล้านคุณคิดยังไงครับ ในฐานะคุณเป็นนักธุรกิจ แล้วผมรู้มาว่าใน 400,000 คนที่ under penetration พวกเขามีลูกค้าคือนักธุรกิจและนายแบบอย่างคุณ ธุรกิจไทยไม่ได้อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับธุรกิจอิสราเอล
ครับขอรบกวนครับท่านอื่นอาจจะมีคำถามเพิ่มเติมนะครับขอรบกวนนิดนึงนะครับ
แต่ว่านักธุรกิจไทยปัจจุบันนี้ ท่านคิดยังไงครับ
อิสราเอล จะทำอะไรจะทำ high speed train หรือว่าจะขุดคอคอดกลับก่อน แล้วก็สร้าง income ก่อน แล้วก็เอาเงินนั้นไปทำ high speed train หรือว่าจะคิดว่าเรามี รถไฟช้าแต่เราโปรโมทว่า high safety train นะฮะเป็นต้นนะครับก็เห็น high speed มันเพิ่งคว่ำ
ที่สเปนฮะเอาละครับขอบคุณมากครับ วิทยากรท่านอาจารย์สมเกียรติก่อนไหมครับ ไม่เอา
คือไม่รู้ว่ามาหนังสือเล่มไหนเลยงง นึกว่าไปโน่นเลยเป็นเทคโนโลยี
อันนี้ประยุกต์ครับประยุกต์
ก็ ผมก็จะวนอยู่แถวหนังสือเล่มนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ โยงก็มานะครับ
หลายเรื่องซึ่งผมคิดว่าเป็นการลงทุนที่ผมเห็นด้วยแล้วก็จะสร้างการเจริญเติบโตของประเทศในระยะยาวถ้าจะมองเอาประเด็นในหนังสือเล่มนี้นะครับไปผนวกใส่เข้าไปก็คือถ้าเราจะลงทุนเงิน2ล้านล้านซึ่งถ้าจำไม่ผิดประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นี้เป็นระบบรางนะครับไม่ว่าจะเป็น รถไฟในกรุงเทพรถไฟรางคู่ต่างๆนี้นะครับ และเราเชื่อว่าการพัฒนาเศรษฐกิจนั้นอาศัยการพัฒนาทางเทคโนโลยีเราก็แปลว่าเราจะต้องอาศัยการลงทุนขนาดใหญ่ของรัฐเป็นฐานในการช่วยพัฒนาเทคโนโลยีด้วยนะครับนั่นก็คือถ้ารัฐบาลไทยมีมุมมองแบบนี้เนี่ยสิ่งที่ควรจะมองก็คือทำอย่างไรให้การลงทุนในระบบรางนั้นนำมาซึ่งการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่สำคัญเป็นหัวใจของระบบรางเช่นระบบสื่อสัญญาณ ให้ตกอยู่กับประเทศไทยแล้ววันหลังผู้ประกอบการไทยมีขีดความสามารถเมื่อประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคนี้จะทำระบบรางเราเข้าไปช่วยทำระบบรางโดยใช้เทคโนโลยีของเราเอาไปต่อยอดได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับต่อยอดนอกเหนือไปจากการลงทุนแล้วคนไทยต้องได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยนะครับเอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับวิทยากรทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะ เวลาเรามีจำกัดก็เลย ให้ถามคำถามได้เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้งานสัมมนาถอดบทเรียนความสำเร็จของคนอิสราเอล จุดประกายคนไทยมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ แล้วก็ดิฉันขอความกรุณาทุกท่านค่ะช่วยกรอกใบประเมินนะคะ เพื่อเป็นแนวทางให้เราพัฒนาในการจัดกิจกรรมในครั้งต่อไป และสามารถส่งคืนได้นะคะที่จุดลงทะเบียนทางด้านหน้าค่ะ ดิฉันในฐานะตัวแทนของธนาคารกสิกรไทยร่วมกับบริษัทนานมีบุ๊คส์จำกัด และมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยขอขอบพระคุณนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ครับหนึ่งสอง กระเป๋าไว้ข้างหลังนิดนึงครับ มองกล้อง
เก็บหมดไหมคะ
มองกล้องเลย
เรียบร้อยครับ
ครับครับ เดี๋ยวขอมอง พร้อมครับหนึ่งสอง ภาพครับ หนึ่งสอง
ได้ครับผมได้ครับ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปเดี๋ยวขอถ่ายรูปไหมคะ
ก็ยัง
ใช้
หนึ่งสองสาม
เราออกไปข้างนอก
<laughs>